สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพะเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0659467028ค่ะหรือไอ l ดี e ล0659467028เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ที่200นะคะรายการละ200บาทมาชมพักกันค่ะในการแรกนะคะ กันที่สองค่ะกันที่สามนะคะ กันที่สี่ค่ะและกันที่ห้าค่ะ กันที่หกนะคะนกันที่เจ็ดค่ะ ในกันที่แปดนะคะในกันที่เก้าค่ะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ